ขอบคุณค่ะขอบคุณท่าน MC คนสวย และยังสั่นอยู่นะคะ ถึงว่าจะเป็นรอบที่สองแล้ว <laughs> ดิฉัน ผู้เปิดโอกาสนะคะ คือ ขอบคุณคุณหมอบุญเรืองยากินหอมค่ะ แล้วก็ขอบคุณ มายังท่านโค้ช อับเดลไลพลอยพงษ์โชติคีรีวัน ท่านจิตติตาโชติคีรีวัน โค้ชกฤษณพัฒน์ธรรมปาน ท่านโค้ชเอกพลสิริรัตวุฒิค่ะ ที่ให้โอกาสมา Why I Join ในวันนี้ ดิฉันเป็นคนกรุงเทพนะคะ เกิดที่กรุงเทพค่ะ
แต่ว่ายังรักของรักขโมยเขาอยู่ ผมกำลังพูดถึงผู้ชายในกล้องวงจรปิดนี้ครับ
คงจะดู
ไปเนาะ
ไฟล์ไหนเนาะ
มีสีน้ำเงินเดินไปเดิน
อ๋อค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงท่านผอบุญสืบสวัสดีค่ะท่านเจ้าของรถค่ะเหมารถท่านเมื่อวาน ท่านผอบุญสืบสวัสดีนะคะท่านลืมปิดไมค์นะคะ พอดีเมื่อวานไปเหมารถแล้วลืมแจ้งเรื่องเปิดปิดไมค์เดี๋ยว เดี๋ยวครูแขกจะต้องขออนุญาตลบนะคะเดี๋ยวรอแป๊บใครช่วยก็ได้นะคะ ค่ะใครช่วยเป็นตำรวจห้องลบท่านออกก่อนนะคะค่ะขอบคุณค่ะโค้ชธัญญาช่วยอ๋อท่านออกแล้วค่ะเรียนเชิญต่อค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เกิดที่กรุงเทพนะคะเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดค่ะ แต่มาเรียนหนังสือที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ มีคุณป้าคุณลุงค่ะเป็นผู้ดูแลส่งเสียเรียนหนังสือจนจบมัธยมปลายค่ะ และมาทำงานเลี้ยงตัวเองอยู่ที่นครราชสีมาจนได้มาเจอสามีนะคะคือท่านผอ.กุมภาค่ะ แล้วได้ สามีได้ไปบรรจุเป็นข้าราชการครูนะคะที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ จนถึงปัจจุบัน ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาก็40กว่าปีแล้วค่ะสุขบ้างทุกข์บ้าง ตามภาษาครูบ้านนอกค่ะที่มีหนี้สินล้นพ้นตัว <laughs> พัดบ้านพัดเมืองมาพี่น้องเราสองคนก็ไม่มีแหละไม่มีเลยค่ะ มาอยู่ ในฐานะ เป็นภรรยาก็ดิ้นรนช่วยสามีมาตลอด ขายของในโรงเรียนบ้างค่ะ ทำกับข้าวขายหน้าบ้านบ้าง พอมีทุนก็เปิดร้านอาหารเล็กๆค่ะในหมู่บ้าน ทำทุกอย่างค่ะกระทั่ง ไถหมวกโม่งถุงเท้าถุงมือทำจนมือล็อกเลยค่ะ ก็เลยเลิกกิจการไปผ่าตัดรักษามือตัวเอง พอลูกๆได้5 ขวบค่ะก็เลย ไปทำงานต่างประเทศค่ะ ทั้งไต้หวันและเกาหลี ต้องจากสามีจากลูกครั้งละ2 ปีรวม4 ปี เพื่อแบ่งเบาภาระต่างๆจากหนี้สหกรณ์ จนฐานะดีขึ้นค่ะ ก็เริ่มมีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วก็ได้ซื้อบ้านเอื้ออาทรไว้หลายหลัง เพื่อทำการขาย จากการขายก็ไม่ได้มาเจอธุรกิจ น้ำมันรำข้าว ธุรกิจก็ไปได้ดีค่ะแต่ก็ต้องมาเจอ ตัวกลางตัวแสบ ที่ทำระบบเสียหาย โดยการตัดสายงานของเรา ย้ายสายงานของเราที่เราสร้างมากับมือตัวเองไปเป็นของเขา ก็เลยเจ็บปวด เลิกทำ คิดว่าจะไม่ทำอะไรอีกแล้ว ก็มาเจอสินค้าดีอีกแล้วค่ะ มีคุณภาพมากๆก็คือเครื่องกรองน้ำ ทำได้2 เดือนค่ะ ก็ขึ้นเป็นผู้จัดการระดับที่236ขายเข้าเป้านะคะ ยอดขาย3 เดือน2 เดือน ได้50 เครื่องค่ะขายเครื่องละ 20,000 กว่าบาท ก็ได้รางวัลจากการไปเที่ยวที่ประเทศรัสเซียค่ะ จนมาเจอวิกฤตโควิด และความเปลี่ยนแปลงของระบบ ที่รังแกทำร้ายเราอย่างเจ็บปวดอีกเหมือนเดิม ก็เลยเข็ดค่ะ เข็ดกับการทำธุรกิจเครือข่าย ภาวนาตัวเองว่า จะไม่แตะต้องอีกแล้ว ต่อไปนี้ จะไม่ขอยุ่งกับ เครือข่ายไปตลอด เข็ดขี้อ่อนขี้แก่ <laughs> จนสามีค่ะไปเจอแม่สมหมายซึ่งเคยทำเครื่องกรองน้ำด้วยกันค่ะ ชวนทำ Oxcash ตอนแรกดิฉันก็เฉยๆค่ะ ไม่สนใจ หัวหน้าสายก็แซวว่าเมื่อไหร่แม่ไก่จะเปิดใจสักทีเนาะ จึงได้ไปฟัง OPP ที่โรงแรมบันเดอร์ค่ะ โดยการนำของโค้ช กิตนภัทรและโค้ชเอกพล รู้สึกได้ถึงคำว่าไม่มีตัวกลาง ไม่มีสินค้า ตอนแรกก็ยังงงๆอยู่ค่ะ ไม่มีสินค้าแล้วก็จะไปขายอะไร แต่สะดุดใจตรงที่คำว่าไม่มีตัวกลาง ก็เลยลองเข้ามาสัมผัสดู เปิดใจค่ะเปิดใจ แล้วก็พร้อมเปิดกระเป๋า ในอีก2 วันถัดไป เปิดฟังแผนค่ะ ฟังรายได้และแรงบันดาลใจของทุกท่าน จนได้รับมอบหมายจากหัวหน้าสายชัยภูมิ ให้มา Why I Join ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ให้ความรู้ในทุกๆวัน งานอาจจะช้าไปบ้างนะคะ แต่ขอรับรองว่าจะทำเต็มที่ค่ะ Oxcash จะเป็นที่สุดท้ายค่ะสำหรับดิฉัน ขอให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ น้อง รองปลัด เทศบาลตำบลบ้านหันนะคะอำเภอชุมแพ ที่มาร่วม ทำงาน Oxcash กับพี่ พี่จะดูแลเป็นอย่างดีนะคะ น้องก้อย ขอคืนมาให้ MC ค่ะ ขอบคุณค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ